สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็จะมา ทบทวนความรู้กันนะครับกับหนังสือ เรียนรายวิชาพื้นฐานนะครับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับในชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นั่นเองนะครับผมซึ่งหนังสือ ในรายวิชานี้นะครับก็มีบทเรียนทั้งหมด 10 บทด้วยกันนะครับเราไป เริ่มต้นทบทวนความรู้นะครับ กับบทที่ 1 กันครับ เรื่องของบทที่1นะครับคือเรื่องของข้อมูลและแหล่งข้อมูลนะครับผมโดยมีจุดประสงค์อยู่2ข้อครับก็คือข้อที่1นะครับบอกประโยชน์ของข้อมูลในการดำเนินชีวิตประจำวันได้นะครับส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับในข้อที่2คือการเลือกแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นั่นเองครับผม เราไปทำความรู้จักกับข้อมูลนะครับผมข้อมูลเนี่ยก็หมายถึง ลักษณะหรือรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับนักเรียนลองดูซิว่ารอบตัวของเรานี้มีอะไรที่เป็นข้อมูลบ้างครับผม ข้อมูลที่อยู่บริเวณรอบๆตัวเราเนี่ยก็มีหลายๆอย่างนะอย่างเช่นข้อมูลนาฬิกาที่อยู่บนผนังนะเป็นสีอะไรนะครับมีตัวเลข แบบไหนลักษณะของตัวเลขเป็นยังไงนะครับหรือแม้กระทั่งตู้เย็นที่บ้านเราเป็นทรงอะไรสี่เหลี่ยมสูงยาวขนาดไหนนะครับในตู้เย็นมีสิ่งของอะไรบ้างนะครับอาจจะมีน้ำอาจจะมีผักมีหมูมีปลาหรือว่ามีเนื้อนะครับสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่เราควรที่จะรู้จัก นะครับอย่างเช่นนะครับในนี้นะครับบอกเครื่องคิดเลขครับผมมีปุ่มตัวเลขมีเครื่องหมายพิเศษแล้วก็มีจอแสดงผล นะครับส่วน ภาพนี้ เป็ดนะครับมีปากแบนมีหัวสีเขียวม่วงนะครับปีกสีขาวน้ำตาลเท้าเป็นพังผืดนะครับนี่คือลักษณะของเป็ดนะครับ มาดูต่อครับในส่วนของ สินค้านะครับสินค้าก็มีหลากหลายใช่ไหมเวลาเราเข้าร้านค้าใช่ไหมครับเราก็เจอสินค้าเต็มเลยใช่ไหมครับ นะทุกอย่างใน ร้านค้าเนี่ยก็จะเป็น ข้อมูลได้ทั้งสิ้น นะเราลองสังเกตข้อมูลแต่ละชนิดที่เรามองดูเช่นไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มนะในตู้แช่น้ำเยอะๆนะที่เราเห็นนะหลายยี่ห้อเลยนะครับแต่ละยี่ห้อเป็นน้ำอะไรบ้างนะอาจจะเป็นน้ำผลไม้นะอาจจะเป็นน้ำชาน้ำหวานน้ำอัดลมอะไรเงี้ยนะครับก็มีเยอะแยะนะแต่ว่าในสิ่งที่อยู่ในสินค้านั้นมีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นเมื่อเราซื้อสินค้าใช่ไหมครับก็มีชื่อสินค้าแล้วก็มีวันที่ผลิตใช่ไหมครับในนี้เป็นอะไร เป็นนมปรุงแต่งชนิดเม็ดรสช็อกโกแลตนี่อันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดของข้อมูลนั่นเองนะครับ ถัดมาตรงนี้เป็นป้ายบอกทาง นะครับป้ายบอกทาง ก็จะเป็น ลักษณะของการสื่อความหมาย นะอย่างเช่นถ้าเราไปต่างจังหวัดเราอยากจะไปสถานที่ท่องเที่ยวที่ใดที่หนึ่งเนี่ยแต่ว่าเราไม่รู้จักเราไม่เคยไปเราไปไม่ถูกแต่ว่ามีป้ายบอกทางอยู่แสดงว่าสิ่งนั้นก็สามารถที่จะบอกข้อมูลให้เรานั้นรับรู้ได้เราก็จะไปถูกทางใช่ไหมครับไปได้ถูกที่เลยนะครับอย่างเช่นป้ายบอกทางนี้ก็จะมีชื่อสถานที่รวมถึงระยะทางที่ จะต้องเดินทางต่อไป ในป้ายนี้ ไปที่ไหนครับนักเรียนดูซิครับ ไปที่น้ำตกเจ็ดคดนะ ระยะทางจากตรงที่เราเห็นป้ายนี้ไปอีก14 กิโลเมตรนั่นเอง นะครับผมแสดงว่า ป้ายนี้บอกทางเรา ให้ไปถึงน้ำตกได้ก็แสดงว่าเป็นข้อมูลเช่นกันนะครับรวมถึงป้ายอื่นๆนักเรียนเคยเห็นป้ายอื่นๆไหม นะป้ายอื่นๆก็มีเยอะแยะเลยนะครับการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาการทางโค้งนะครับหรือทางคดเคี้ยวทางข้ามสะพานอะไรแบบนี้ก็เป็นป้ายจราจรนะครับนักเรียนเปิดมาที่หน้า2ครับลองดูสิครับ หน้า2ครับหน้า3เนี่ยเขาเป็นรูปภาพนะ2หน้าติดเลยนะ เป็นรูปภาพที่รวบรวม โอ้หลายอย่างมากเลย เราจะมาวิเคราะห์ข้อมูลหน้านี้กัน นะครับ ข้อมูลมีอยู่หลากหลายชนิดนะครับอย่างเช่น ห้องสมุด นะครับเป็นแหล่งข้อมูลไหมครับเป็นแหล่งข้อมูลนะครับหน่วยงานราชการมีแหล่งข้อมูลไหมมีแหล่งข้อมูลนะครับหน่วยงานราชการมีเยอะแยะเลยครับในประเทศไทยมีหลากหลายที่มากนะครับรวมถึงที่วัด พิพิธภัณฑ์นะไปที่อินเทอร์เน็ตในอินเทอร์เน็ตนะครับหนังสือพิมพ์ ป้ายประกาศแผ่นโฆษณานะครับรายการวิทยุโทรทัศน์หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นคุณครูหรือผู้เชี่ยวชาญอื่นๆหรือปราชญ์ชาวบ้านอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ข้อมูลที่คุณครูพูดมาทั้งหมดนี้นะครับแหล่งข้อมูลเนี่ยใน3บรรทัดเนี่ยนะครับถือว่าเป็นแหล่งข้อมูลที่นักเรียนสามารถที่จะค้นคว้าหรือสอบถาม ได้นะครับมาดูพร้อมกันหน้าที่2นักเรียนเจออะไรบ้างครับ อย่างนี้มีอะไรบ้างครับดูลองไล่ไปดูพร้อมกันนะดูหน้า2ก่อนนะครับ อันนี้เป็นธนาคาร ในธนาคารก็มีเงินใช่ไหม แล้วเราอยากสอบถามข้อมูล เกี่ยวกับอะไรล่ะครับท่านธนาคารถ้าเราจะถาม เราก็อาจสอบถามเกี่ยวกับการเงิน ใช่ไหมเรื่องของเงิน เรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเงินวันนี้ใช่ไหมครับอัตราแลกเปลี่ยนเงินวันนี้เป็นเท่าไหร่ นะครับการฝากเงินในธนาคารนี้ดอกเบี้ยเท่าไหร่มีประมาณนี้เราก็สอบถามธนาคารได้ที่วัด ที่วัดไปทำอะไรครับไปไหว้พระ ใช่ไหมครับไหว้พระไปทำบุญใช่ไหมบางคนอาจจะไปปล่อยปลาปล่อยนก นะครับไปนั่งสมาธิทำให้จิตใจสงบนะครับถ้าเราอยากสอบถามเรื่องของ การ ทำบุญรักษาศีลเราก็อาจจะไปสอบถามพระได้นะครับที่วัดนะท่านก็เป็นผู้รู้นะครับ นี่ถ้าเราสอบถามเรื่องของการเกษตรนี่ครับมีชาวนาใช่ไหมครับ นะก็สอบถามได้การเกษตรทำแบบไหนอะไรยังไงจะเริ่มทำนาปลูกข้าวจะปลูกต้นนี้จะทำตอนไหนจะปลูกข้าวโพดปลูกแตงโม น่าจะเริ่มช่วงไหนดีแล้วก็สอบถามจากชาวนาชาวไร่ชาวสวนที่เขาทำเป็นประจำแสดงว่าบุคคลเหล่านี้เป็นผู้รู้นะครับ เลื่อนมานี่ครับ นี่ ทหารใช่ไหมมีทหารมีคนที่ขับรถสามล้อนะครับมี ผู้ที่ ขับรถมาอาจจะเป็น บุคคลที่สัญจรผ่านไปมานะครับ แต่ละคนก็จะมีหลากหลายอาชีพแตกต่างกันไป นะครับถ้าเราจะสอบถามข้อมูลเรื่องไหนเราก็จะไปสอบถามข้อมูลกับบุคคลที่มีความรู้ด้านนั้นคนที่ทำอาชีพนั้นๆนะครับก็จะได้รับความรู้เป็นอย่างดีนะครับมาดูเพิ่มเติมครับหน้าที่3สิครับ หน้าที่3ตรงนี้ นี่มีอะไรบ้างครับ มี โรงพยาบาล ใช่ไหมมีโบสถ์ด้วยโบสถ์นะครับก็สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาคริสต์นะครับถามเกี่ยวกับถามพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องอะไรการดูแลสุขภาพนะครับน้ำหนักส่วนสูงพอดีไหมสมส่วนไหม เรื่องของการรักษาโรคต่างๆนะครับเราก็สามารถสอบถามได้จาก แหล่งข้อมูลเหล่านี้นะครับซึ่งในหน้านี้เนี่ยก็เป็นรวบรวมแหล่งข้อมูลไว้เลยนะนักเรียนก็ลองดูนะครับ อันนี้จำลองบรรยากาศของตลาดใช่ไหมครับ ตลาดอันนี้เป็นอาจจะเป็นนักท่องเที่ยวมาสอบถามตำรวจถามทางว่าไปเที่ยวทางไหนอะไรอยู่ตรงไหนสอบถามได้นะครับ ก็สังเกตว่าแหล่งข้อมูลในโลกของเราเนี่ยในประเทศไทยเราเนี่ยก็มีหลากหลายมากมายนะ ในหน้านี้หน้า2และหน้า3นี้ก็ยกตัวอย่างของแหล่งข้อมูลที่นักเรียนสามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ในแต่ละเรื่องนั้นได้นะครับผม มาดูกันครับ ข้อมูลนะครับก็มีประโยชน์หลายอย่างครับอย่างเช่น ทำให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆรอบตัวได้มากยิ่งขึ้น นะช่วยในการตัดสินใจ ให้ความรู้ให้ความบันเทิงข้อมูลบางอย่างให้ความรู้กับเรานะครับส่วนใหญ่ให้ความรู้เยอะเลยข้อมูลบางอย่างให้ความบันเทิงอย่างเช่นอาจจะอ่านเป็นนิตยสารที่ตลกอ่านหนังสือตลกใครหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยเป็นข้อมูลไหมข้อมูลมี สอดแทรกความรู้ด้วย นะมีทั้งความรู้แล้วก็มีสาระบันเทิงมีขำขันอยู่ในนั้นด้วยนะครับข้อมูลมีประโยชน์ต่อการนำไปใช้นะครับต้องรวบรวมมาจากแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือดังนั้นความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูล นักเรียนก็ต้องเลือกดูดีๆอย่างเช่นหน้าเมื่อสักครู่นี้ นะครับก็คือถามตัวบุคคลใช่ไหมครับความน่าเชื่อถือก็น่าจะมีอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะเพราะว่าทำงานอาชีพนั้นๆนะครับ แต่ถ้าเราจะหาข้อมูลเนี่ยเราก็อาจจะสอบถามจากหลายๆที่หรือว่าหาข้อมูลจากหลายๆที่นะเอามาพิจารณาร่วมกันว่า ข้อมูลแต่ละที่ที่เราหามาเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีความใกล้เคียงหรือความต่างกันประมาณไหนนะครับ แหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือนะครับก็เป็นแหล่งข้อมูลที่มีการรวบรวมอย่างมีหลักเกณฑ์นะครับมีเหตุผลแล้วก็ต้องมีการอ้างอิงด้วยนะคือ ข้อมูลเราได้มาจากไหนเนี่ยก็ต้องมีการอ้างอิงจากแหล่งที่มานั้นๆด้วย นะครับ อันนี้สอบถามข้อมูลจาก ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงนะครับมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ หรือนักเรียนอาจจะหาจาก หน้านี้เป็นสารานุกรมนะครับดูได้จากสารานุกรม นะครับหรือแม้กระทั่งเข้าไปขอข้อมูลจากหน่วยงานราชการนั้นๆเลยก็ได้ นะครับอยากรู้เรื่องอะไรเข้าไปในหน่วยงานนั้นๆสอบถามข้อมูลได้ ตรงนี้ 4 อย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมาเป็นแหล่งข้อมูลเป็นแหล่งอ้างอิงได้นะครับซึ่งนักเรียนก็สามารถที่จะนำไปใช้แล้วก็ เข้าไปศึกษาข้อมูล จากแหล่งต่างๆที่คุณครูได้บอกไปนะครับ คราวนี้มาดูในเรื่องของการรวบรวมข้อมูลครับเมื่อเราได้ข้อมูลเสร็จแล้วใช่ไหมครับเลือกมาหลายๆที่และรวมกันและเราก็ต้องเอาแหล่งข้อมูล ข้อมูลแต่ละที่เนี่ยมารวบรวมจัดเก็บใช่ไหมครับ ดังนั้นการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้หลายแห่งนะครับหลายแหล่งเลยนะครับจะทำให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วนสมบูรณ์มากขึ้น ใช่ไหมนักเรียนคิดว่าจริงไหม การที่เราเอาข้อมูลจากทั้งจากการสัมภาษณ์มาเรื่องเดียวกันเนี่ยนะครับเอามาจากการสัมภาษณ์เอามาจากการค้นหาในห้องสมุดเอามาจากออกไปหา นักปราชญ์ชาวบ้านเอาไปหาจากสถานที่ราชการหรืออะไรก็แล้วแต่ในเรื่องเดียวกันเมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยเราก็มาวิเคราะห์ มาคิดก่อนนะอย่าเพิ่งเอาไปใช้นะครับเอามาคิดก่อนว่าข้อมูลนี้เป็นยังไงบ้างความน่าเชื่อถือแต่ละที่ นะความที่จะเป็นไปได้หรือความถูกต้อง ที่เราจะนำไปใช้เนี่ยอยู่ระดับไหนนะครับแล้วก็เอามารวบรวมแล้วก็ จัดการเรียบเรียงให้ดีนะครับก็จะกลายเป็นข้อมูลที่สำเร็จนั่นเองข้อมูลที่เราสามารถนำไปใช้งานได้นะ อย่างเช่นภาพนี้ภาพนี้เป็นนกใช่ไหมครับ ภาพนี้เป็นนก เรื่องข้อมูลของนกก็หาจากหนังสือนกเลยนี่เห็นไหม นกมีหลายแบบไหมครับ 1 2 3 4 ภาพนก4ชนิดแตกต่างกันยังไง นะนกชนิดไหนชื่ออะไร นะครับแล้วก็สอบถามดูได้ไหมครับอันนี้ เนาะลองดูกันเห็นไหมครับ เจอไหมครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของข้อมูลนะครับ การรวบรวมข้อมูลนะคราวนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดทบทวนมาให้นักเรียนได้ทดลองทำกันครับ อาจจะมีหลายข้อนิดนึงนะครับนักเรียนก็จดลงไปในสมุดนะ แบบฝึกหัดท้ายบทเลยนะครับแบบฝึกหัดหนึ่งนะครับนักเรียนก็เขียนลงไปมาคุณครูจะถามนะครับให้นักเรียนยกตัวอย่างข้อมูลที่สนใจคนละหนึ่งรายการ โดยไม่ซ้ำกัน สนใจเรื่องอะไร ฉันสนใจเรื่องนี้เธอสนใจเรื่องนั้นเอาของเรานี่แหละครับของเราเนี่ยเราชอบอะไร ตอนนี้เรามีข้อมูลที่สนใจไหมอยู่หนึ่งอย่างเราชอบอะไรนักเรียนก็เขียนไป นะครับยกตัวอย่าง แล้วก็อาจจะเขียนเพิ่มว่าข้อมูลนั้นเป็นอะไรบ้างมีอะไรที่เราสนใจบ้างชอบใจอะไรบ้างนะครับ ในส่วนที่ข้อ2นะครับให้นักเรียนบอกข้อมูลที่ได้รับจากแหล่งข้อมูลต่อไปนี้ครับ บอกว่าข้อมูลที่เราได้จากแหล่งข้อมูลต่อไปนี้มีอะไรบ้างเราได้อะไรจากสิ่งเหล่านี้นะครับถ้าเราไปที่นี่เราจะได้อะไร นะครับมีอยู่6สถานที่ด้วยกันนะครับ6อย่างด้วยกัน1ท้องฟ้าจำลอง 2สวนสัตว์ นะไปสวนสัตว์ได้อะไร 3บุรุษไปรษณีย์ ถามบุรุษไปรษณีย์เป็นยังไงครับ4ชาวนา 5หนังสือนิทานอีสป 6ลูกโลก นะครับลูกโลกเป็นลูกกลมๆใช่ไหมลูกกลมๆแหล่งข้อมูล ทั้ง6อย่างนี้นะครับ ถ้าเรา สอบถามเราอาจจะไปดูไปเอง เราจะได้อะไรจาก6อย่างนี้นักเรียนลองคิดดูสิครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับ ให้บอกประโยชน์นะครับ ให้นักเรียนบอกประโยชน์จากข้อมูลต่อไปนี้นะสมมุติว่าคุณครูมีนม1ขวดดูมีนม1ขวดนะครับ พร้อมกัน นี่ มีนม1ขวด2ขวดก็ได้ ได้ประโยชน์จากอะไรข้อ1วันที่หมดอายุของนม ถ้าสมมติว่าเรารู้อันนี้ หรือเราไม่รู้เนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเรารู้เราจะได้ประโยชน์อะไร 2ตารางเรียนประจำภาคเรียน มีประโยชน์ไหมครับ 3คำขวัญประจำจังหวัด นี่นะคำขวัญประจำจังหวัดนะยกตัวอย่างจังหวัดสุโขทัยเนี่ยนะครับถ้าเรามีคำขวัญประจำจังหวัดเราจะรู้อะไร ข้อ4ส่วนผสมของอาหารสำเร็จรูป นี่นะครับ นะส่วนผสมนะ 5สารคดีชีวิตสัตว์ นะครับ ถ้าเรารู้ข้อมูลพวกนี้นะครับอันนี้เป็นการบ้านนะครับ ทำได้เลยนะครับ ให้นักเรียนบอกประโยชน์จากข้อมูลต่อไปนี้ครับอันนี้เราอาจจะ บอกว่า เนี่ยนอกเหนือจากวันหมดอายุของนมแล้วเนี่ยอาจจะบอก อะไรอีก นะเราได้ประโยชน์อะไรจากการหาข้อมูลจากสิ่งเหล่านี้ นะครับข้อมูลทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับแล้วแต่ว่าเราจะเอาข้อมูลนั้นไปใช้ในกรณีไหนหรือแม้กระทั่งการเรียนรู้ข้อมูล นะครับอย่างเช่นเหมือนแบบเนี้ย ถ้าเราไม่รู้เนี่ยวันหมดอายุอย่างเงี้ยครับถ้าเราไม่รู้วันหมดอายุ จะเกิดอะไรกับเราไหม จะมีผลอะไรกับเราไหม นะครับหรือไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้หรือต้องรู้ อันนี้ก็ลองคิดดูนะครับแต่ว่าคุณครูมีการบ้านให้ทบทวนกี่ข้อครับ3ข้อนะครับให้ดูที่หน้า 6 นั่นเองครับเปิดมาหน้า 6 แล้วลองทำเลยนะครับ